โคตรเบื่อลายแบบนี้เลยเฮียมันกูตายเลยสัส
แน่ กล้า กล้าขนาดนี้เลยเหรอ
อุ้ยเย็ดแม่กูชนมันทิ้งเลยสัตว์
Well, hello there. <laughs> My name is Micro. <laughs> How are you today? <laughs> Long story short, I'm better than all these niggas. <laughs>
ห้องน้ำขวาเหรอ ห้องน้ำดาวตัวนึง ที่มาเดี๋ยวกูเดินอยู่นะ
ตั้งกู
สวย
โบ๊ะ
ปืนมี มีกูเห็นแล้ว
เข้าหัวเข้าหัวน้อง
สวย
คุณตี้กูเดินได้นะ
มันมึงเล่นเลย
บ้านน้องบ้านน้องบ้านน้อง
กูเล่น
น้อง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 
เฮ้ยอะไรเหี้ย
น้อยตัวเพิ่ม
สวยสวย
ตั้งหมดแล้วตัว
ไม่ได้ว่ะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ทำน้องครับน้องครับน้อง
สวย
ตัวค้ำดาวนะ
ไอ้ตรงไหนวะนี่
กูน้องน้องโอ้โหเหยียดแม่ไฮไลท์มาไลท์ก่อน
ผมว่าตัวไอ้เคสคุณแปลตัวอื่นเลยก็ได้
ไม่ได้คำมานะเพื่อน
ตัวนึง
มาไป
Got
ใหญ่อะ
ใช่ไหม
อะไรพี่
ตึมไว้
มาดิตัด
เนี่ย
น้องของกูบ้านล่าง
แล้วที่เราออกไปไหนวะ
ทำไปเติมอีกคันหนึ่ง
ไม่ค่อยโดด
พี่โดนให้2 เมตรแล้วพี่
ลอกกูต่อเลยนะ
ให้คนมีอยู่ลูกตุ้มได้เท่านั้น
อุ้ย
อยู่ไหน
เย็ดแม่กูกลับมาแล้วไอ้ตัด
อยู่ไหน
Microscopic.
ไป
เฮ้ย แต่ก็แอบเหมือนนะผมก็เหมือนเลยนะ
น็อกน็อกน็อกเอาแล้วอีกเหี้ยสองโอ้โห โอ้ my god
ได้เปล่า
น้องน้องน้อง
เออ
ไอ้เหี้ยนี่มันใกล้กว่าเรานะเว้ย
มาน้องมาน้อง
ขอแตกแล้วได้เปล่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่ความยาวได้ป่ะอ๋อ
ล็อกตัวเดียวล็อกตัวเดียว
ตัวเดียวใจเย็น
ป้า
เออมักสี่
คือเอ
น้อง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 
สวยขึ้น
ตัวเดียวนอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่
สวยชุบหน่อยชุบหน่อยคุณบีชุบหน่อยคุณบี
ปีหน่อยว่าซ้าย
ขวาบ้าน นักคุณตี้เหรอแต่หลังบ้านตัวนึงนะสวยคุณบีทำก่อนไม่มันมีตัวเดียวที่จำได้กะเพราอ่ะ
น้อง
ไม่ได้ว่ะ
น้องสลับน้องปึ๊บ
กูรถยางแตกยิงได้ต่อ
เอจีเขา
บีน
เฮ้ยพูดนะ
สวยตัวเดียวเอาเลย
มีคนตามหลังไป ไปเลย
เที่ยวขวาเจ็บเจ็บ
น้องน้อง
แต่ตัวเดียวอยู่ที่
ไป กระบาลลั่นครับเอ้ยเจอแล้ว อุ้ย
หน้ามึง
อุ้ยมาดิ มาดิ จะเห็นสอง
สวย วันนี้ว่ะวันนี้ก็
ล็อกออน
ตับช็อตไอ้ที่
ซ้ายตัวนึง
มาได้วะ
ตัวไอ้เหี้ยแล้วปีนขึ้นไอ้เหี้ย
โอ้ทำไมกูยิงสู้วายโดนลัดโดนลัด อ้าวไม่โดนวะ
Maserati, Maserati when I'm pulling up. Bitch, we catching bodies when I'm pulling up.
เดี๋ยวพี่ทำให้เลย
When I'm pulling up, bench truck, when I'm blacked out, when I'm pulling up. Hey, blow back out, hey, hit the ATM, no, I'm pulling racks out. I be pulling stacks out just to walk around.
เอาดิ เอาดิ
Yeah, I ain't with this shit.
โอ้ตรงกูก็มี
This switch, I be killing shit, 'cause I'm really lit. I'm just posted with the gang in the pit.
ประตู
Red dot headshot, dead when the left yeah. Inspiration when I speak, homie, this from TED Talk. Arsonist, gotta have the game in a headlock. They said that I'm
ไป
get the dreadlock. Talking all the nonsense, get your pockets, throw it up like a lob
กูไม่มีรถ ไม้ รอคอยความรัก
โอ้
เย้
หลังบ้านเหรอเพื่อน
ลูกคนไม่ปล่อยเลย
ได้บ้าน
อย่ารีบพี่อย่ารีบ
ตัวนี้ละ
ตัวนี้ช่วยหน่อย หลังคาตัวนี้ ตัวนี้หลังคาตัวนี้ วู้
เฮ้ย
จบแล้ว น้องช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เดี๋ยวไปช่วยเลย
ไม่มีงู
ไหนก็ได้อะ แบบถ้ามีคนอะกูอีกคนนึงกูเดินไปขวาอีกได้อะ
กูจะ กูนอนเน็ตกูนอนเน็ต
เออดูแล้วขับผ่านไปแล้ว รอดไม่ได้คนไหน ตัวเมียข้าวได้หรอ
เฮ้ย
เก็บมาทำเหี้ยมาทำเหี้ยแปด
มีถังตัวมีถังเออยิงไม่โดน
เดี๋ยวแล้วเพิ่ม ทำไมบัง
มีคนอยู่ตรงนี้เลยนี่มาไม่มีนะมี
โอ้แตกสองบอกหลังบ้านหลังบ้านกู
กูอ่านขาดไอ้สัตว์
เหี้ยเพราะว่ากูคันจมูกอะคันจมูก
เดี๋ยวให้ชั้นสองครับพี่ ตาย
อุ้ยเย็ดแม่ช็อตนี้
ล้มด้วย
นั่นไงว่า
สรุปมันอยู่ไหนชั้นไหน
มันอยากน้อยตัวนี้เพิ่ม
เออหนึ่งของพันประเด็น แต่ว่าโดดหนีไปแล้วเว้ยอ๋อ
มีคน
ขวาขวาเอามาขวา เจ็บเจ็บมากเจ็บมากขวาเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยหน้าบ้านหน้าบ้านพี่เกเจอพี่
แค่หลอกก่อน
ได้
ได้
ไปวิ่งฟรี
รอแล้ว
เจ็บแล้วผมตายตาย
ไอ้กูเห็นมีคนที่มาร์ค
หน้าเราตัวหนึ่ง คือจะหนีไปไหนแล้วแต่
ไม่หนีเลยอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีกดได้กดได้นั่นแหละ
กูมีกระแพง
ไป
เอามันไม่รู้เหรอวะไม่รู้ว่ามี
ตัวเดียวเหรอ
โอ้ยควีนนี่
คุณเชื่อผมดิมันเอาได้เนี่ยมันเจ็บแล้วคุณไม่เชื่อผมเนี่ยมันน็อกแล้วเนี่ยต้อง
สวย เดา
จะเรื่องอะไรสัก
นี่ถ้ามีอีกเฟี้ยวเลยนะเว้ยต้องเคมายผมมีต้องเคมายตัวเนี้ย
สองตัวพี่
เอ้า จอบ
พี่จ๊อบ
จอบตอนอยู่กลางถนนใช่ไหม
อยู่กลางถนนโคตรสุดคุณจ๊อบอ่ะโอ้ย
ออปชั่นเพิ่มได้นะคน
ปวดหัวคุณจ๊อบเลยเฮีย
ตบเยอะๆอ๋อ
ไป
เอาข้างหน้าก่อนบิน สวยหลัง ผมว่าจะคาแต่กอซ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเจ็ดไม่อันตรายสัตว์กอซ่า เฮ้ยขวาบิน
ต้องแพ้ขึ้นมา
เออ
ขวามาไอ้นี่ สวย เฮ้ย
เราบ้านตัวนึง
เราบ้านเจ็บเราบ้านเจ็บ
มา เมตร2 เมตร
แม่
เจ็บ2 เมตร2 เมตรน้อง
เรียบร้อย อ่ะ เรียบร้อย เฮ้ยนกสิเออ เรียบร้อย เรียบร้อย ไอ้สัตว์อะไรวะเนี่ย
เอาปะ
สวยพี่ขวาใกล้ตัวนึง สวยพี่น้องสองน้องสอง
แล้วพี่มอไซค์ปะ
เสาตายเสาตาย
มาดิเพิ่ม
รถถัดมารถถัดมา น้องน้องเดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ตาย
หรอทุบอยู่ไหม
เจ็บมากขาดเดียวพี่ขาดเดียว
ทั้งสี่นี้มันชุบเองแล้ว
เอานะพี่ลิฟ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย จริงว่ะ
เมื่อไหร่เนี่ย